ครับ สวัสดีครับ เจโอ่งเช่นเคย วันนี้จะมาสาธิต การพัต ว่าพัตยังไง หน้าไม้เราขึ้น square หรือตรงหรือขนาน พัตกันยังไงนะครับ ผมจะสาธิตว่าการขึ้นพัตเตอร์ ตอนนี้จะคุยถึงเรื่อง พัตตรงๆ ไม่มี slope ไม่มี slope ซ้าย ไม่มีขึ้นเนิน ไม่มีลงเนินนะครับ มันเป็นพัตง่ายๆ เป็น basic หรือไม่ใช่ basic ก็ได้ ถึงแม้กระทั่งมืออาชีพ คือการพัตก็หมายความว่าการจับพัตเตอร์ เอาตามที่นักกอล์ฟจับพัตกันมาได้เลย จะจับเป็น cross hand เลยอย่างเงี้ยจะจับเป็น cross hand เลย หรือ forehand ไม่เป็นไร จับไปปกติของนักกอล์ฟทุกคนใช่ไหมครับ จับเสร็จแล้วจุดสำคัญที่โปรจะพูดเห็นไหมครับ อย่างของโปร เอาลูกไว้กลาง center ไว้นะกลาง center ไม่ต้องไปขาซ้าย น้ำหนักมาซ้าย น้ำหนักมาขวา เอาตรงๆว่าไว้กลาง center ดูนะครับ จับปุ๊บ สังเกตครับ ส้นพัตเตอร์นะครับ เวลาขึ้น take away ขึ้นส้นพัตเตอร์ให้ติดกับชาร์ปเหล็กเลยครับเห็นไหมฮะมันจะลากเหล็กได้ตรงมากเห็นไหมแล้วก็ส่งนะครับบางคนสังเกตดูครับ พอขึ้นไปแล้ว ออกนอกนะครับ ขึ้นไปเข้าในนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะไม่ตรง แล้วก็จะสังเกตได้ว่า การพัตก็จะไม่นิ่ง เอาแค่ตรงๆแค่นี้เอง ระยะก็ประมาณพัตเตอร์หนึ่ง driver หนึ่งนะเราลองไปฝึกดูว่าลักษณะเนี้ยว่าโปรพูดโอเคไหมจริงไหม พอจับไปแล้วเห็นไหมฮะนะครับก็ลองเอาส้นพัตเตอร์ให้ติด กับด้ามเลยครับ ล็อกไว้ก่อนนะฮะส่งไปนะครับ ติดขึ้น ติดลงสังเกตนะครับ เดี๋ยวไปขึ้นนี่เห็นไหมไม่แกว่งนะฮะถ้าขึ้นไปแล้วนะครับอันนี้แกว่งไม่ถูก นี่ออกไม่ถูกนะหน้าพัตก็ไม่ตรงเราต้องขึ้นบังคับให้ส้นพัตเตอร์ตรงนี้นะครับ ให้ชิดกับด้ามเหล็กเลย ด้ามเหล็กเราขึ้นให้ติดแล้วก็ส่งไปนะ ตามระยะไปก่อนอันนี้การขึ้นพัตเตอร์ตรงตรงโอเคโปรอยู่สาธิตนะครับ โอเคลูกแรกนะครับ เห็นไหมครับลูกไว้กลาง center ตรงลูกศรเรานะครับพอเราเก็บปุ๊บส้นพัตเตอร์จะติดโอเคไหมครับนะครับ เก็บปุ๊บเราก็ลากไม้ขึ้นมาเอาส้นพัตเตอร์ให้ติดครับเห็นไหมครับ แล้วก็ปล่อยไป นะครับส่งไป ตามระยะอันนี้ระยะง่ายๆการขึ้นพัตเตอร์นะครับง่ายๆเลยไม่ยาก ยืนล็อก การพัตสังเกตไหมครับ center อะไรล็อกหมดเดียวการจับ grip นักกอล์ฟก็จับปกติของนักกอล์ฟนั่นแหละก็อาจจะไปจับมาแบบ จับเหมือนการตีเหล็กการตีไม้แล้วแต่นี่โปรไม่ได้ซีเรียสแต่ว่า การขึ้นพัตเตอร์ขึ้นให้มันนิ่งขึ้นให้นิ่งก็คือว่าส้นพัตเตอร์ให้ติดนะครับติดขึ้นติดลงเห็นไหมปลายตรงนะครับก็ตรงไปนะมันจะง่ายมาก ถ้าขึ้นไม่ตรงสังเกตไหมครับ ถ้าพัตไม่ดีจะสังเกตว่าขึ้นไปแล้วเทเวอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้ นี่ไม่ได้นะฮะบังคับเลยครับ ขึ้นติดเลยชี้ขึ้นแล้วส่งไปนะครับส่งไปเรื่อยๆแล้วแต่ระยะนะครับไกลก็ไกลเราก็ทำอย่างนี้แหละแต่ว่าเราเช็คระยะใกล้ๆก่อนนะครับขึ้นไปนะครับติดเลยไป ไหมถ้าการไม่ติดขึ้นติดลงไหมก็ไม่ตรงนะ แล้วก็เอาใหม่ดูครับ เกิดขึ้นถ้าเราดันไปไหมต้นพัตเตอร์ต้องติดขึ้นติดลงนะครับลองดูนะครับ ครับติดขึ้นนะแล้วปลายตรงนะครับเข้าไป อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ว่า ถ้าไม่มีเวลาการที่ไปซ้อมกรีนจริงๆก็ อยู่ที่ driving range หรือช่วงนี้อากาศร้อนเราก็มาซ้อมที่ เลน drive ก็ลองวางลักษณะนี้ซ้อมพัต เพื่อให้เกิดความเคยชิน นะครับว่าขึ้นลงตรงยังไงนะนะครับก็ลองฝึกดูนะครับตอนนี้ยังไม่พูดถึงเรื่องเนินหรือเรื่อง slope หรืออะไรแค่พัตว่าขึ้นพัตทำยังไงขึ้นพัตเตอร์ให้ square นะครับ เราก็มาฝึกซ้อมตอนว่างๆเห็นไหมฮะก็ลองฝึกดูนะครับนะ แล้วก็เจอกันใหม่นะครับ น่าจะเป็น เหตุผลที่ดีที่สุดลองไปทำกันดูนะครับครับผมสวัสดีครับเจอคลิปหน้านะครับ